สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเจคอบนะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวสไนล็อคนะครับ ร้าน ZENXSTORE นะ ก็ให้เรา run โปรขึ้นมาเลยครับ กด run แอดมินนะครับ แล้วก็พอได้หน้านี้มาให้เราใส่คีย์ครับ คีย์ที่ได้จากเว็บนะครับ ที่ซื้อมาจากเว็บเลย อ่า พอเราได้มาแบบนี้ใช่ไหมครับ ให้เรากด import วี สอง ครับ กดไปเลย อันนี้เป็น import นะครับ อันนี้ให้เราตั้งคีย์นะครับ ผมจะเอาเป็นคีย์เก้าแปดเจ็ดนะครับ อ่า แล้วก็แล้วเราก็กดเลขเก้านะครับ อ่า กดแล้วให้เรากดเลขเจ็ดนะครับ ปึ๊บ นี่มันก็จะล็อกแบบนี้เลย แล้วก็ฟังก์ชัน สไนล็อคนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เลยครับ อ่า ให้เรากด ให้เรากดไปนะครับ แล้วก็ให้เราตั้งคีย์นะครับ อันเนี้ย ผมจะเอาเป็นตัว P นะครับ อ่า พอเราตั้งเสร็จแล้วใช่ไหมครับ มันก็จะเปิดให้นะครับ อ่า เราก็ลองยิงดูได้เลยครับว่ามันล็อกยัง อันนี้ก็คือล็อกแล้วนะครับ อ่า ถ้ามันยิงโดนหัวเนี่ย ให้เรากดเลขแปดนะครับ ที่เราตั้งคีย์ไว้ครับ ปึ๊บ อ่า อันนี้ก็คือผมกดไปแล้วนะ มันก็จะไม่ล็อกหัวแล้วนะครับ นี่ ก็ประมาณนี้เลย แล้วก็ถ้าเราอยากให้มันล็อกหัวก็กดเลขเจ็ดครับ นี่ นี่ ก็จะประมาณนี้เลย